สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะหลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะวันนี้เราเริ่มต้นกันที่วัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีนะคะจัดประชุมผู้ประกอบการร้านเกมเพื่อให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์พ.ศ. 2551 ค่ะ ที่ศาลาประชารวมใจเทศบาลเมืองราชบุรีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีได้จัดให้มีการประชุมผู้ประกอบการตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์พ.ศ. 2551 ร้านเกมโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมเป็นผู้ประกอบการร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตจากอำเภอต่างๆกว่า100 ร้านเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ปัจจุบันยาเสพติดถือเป็นภัยสังคมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและจิตใจของประชาชนตลอดจนปัญหาทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศอีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อทางวัฒนธรรมทางสังคมตั้งแต่ระดับชุมชนไปจนถึงระดับประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่มีโอกาสเสี่ยงติดยาเสพติดและปัญหาเหล่านี้ได้ขยายไปในสถานประกอบการต่างๆมากขึ้นจนหลายแห่งกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของเด็กและเยาวชนไปในทางที่ไม่พึงประสงค์เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีจึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้ประกอบการพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐในการหามาตรการในการป้องกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการโดยใช้มติทางวัฒนธรรมและมีการยกย่องเชิดชูเกียรติร้านเกมสีขาวเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ประกอบการร้านเกมที่มีจรรยาบรรณมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อเด็กเยาวชนและสังคมโดยมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อการตรวจค้น ยึดอายัดตามพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์พ.ศ. 2551 การอุทธรณ์และการปฏิบัติตามพรบภาพยนตร์และวิดีทัศน์พ.ศ. 2551 ตลอดจนการป้องกันและแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการร้านเกมเป็นต้นค่ะ
มาสื่อสารกับท่านจะคุยกันว่า พวกนี้ผมจะขออนุญาตดูนะครับ ว่าจะเปิดใบอนุญาตนะครับ ประการที่สองนะครับ เมื่อเปิดไปแล้วเนี่ยมันก็มีกระเด็กเนี่ยเขาควบคุมพฤติกรรมตัวเองไม่ได้ท่านก็พอรู้นะฮะ
ปศุสัตว์จังหวัดราชบุรีนะคะลงพื้นที่ตลาดสดศรีเมืองค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจในการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ปลอดภัยและได้มาตรฐานในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ที่ตลาดสดศรีเมือง นางสาววิมลรัตน์สุภาคม ปศุสัตว์จังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนางวันวลีโรจนาศรีรัตน์นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการจากสสจ.ราชบุรี ได้เดินทางมาที่ตลาดสดศรีเมือง เพื่อตรวจเยี่ยมผู้ประกอบการร้านค้า ที่ผ่านการรับรองในการจำหน่ายเนื้อสัตว์ที่ปลอดภัย โดยคุณวินาศรีสันพาง รองประธานกรรมการบริหารตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรีหรือตลาดศรีเมืองคอยให้การต้อนรับ ซึ่งตลาดศรีเมืองนะคะมีร้านค้าที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ที่ผ่านเกณฑ์และได้รับป้ายรับรองมากกว่า 15 ร้านค้านางสาววิมลรัตน์สุภาคม ปศุสัตว์จังหวัดราชบุรีเปิดเผยว่า ตลาดกลางผักและผลไม้จังหวัดราชบุรีหรือตลาดศรีเมือง ได้ดำเนินโครงการสถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์ปลอดภัย ร่วมกับทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดราชบุรี มาตั้งแต่ปี 2552 ตามนโยบายด้านความปลอดภัยด้านอาหาร โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างความตระหนักในเรื่องของการเลือกซื้ออาหารที่ถูกสุขลักษณะ ทราบถึงแหล่งที่มาของสถานที่ผลิตเนื้อสัตว์ ซึ่งเป็นการสร้างพฤติกรรมการบริโภคที่เหมาะสมให้กับประชาชนทั่วไป และทำให้ผู้ประกอบการด้านการผลิตเนื้อสัตว์ดำเนินกิจการอย่างถูกต้อง และควบคุมการผลิตอาหารทุกขั้นตอน ให้มีความสะอาด ปลอดภัย สอดคล้องกับระบบสากล โดยมีหลักเกณฑ์การรับรองดังนี้ ผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกำหนด สถานที่ผลิตเนื้อสัตว์ต้องผ่านการตรวจรับรอง สถานที่จำหน่ายเนื้อสัตว์จะต้องมีใบอนุญาต ผ่านหลักเกณฑ์ด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม ทั้งในส่วนของแผงจำหน่ายสินค้า และสุขอนามัยส่วนบุคคลของผู้ขาย โดยทางปศุสัตว์จะทำการเก็บชิ้นเนื้อสัตว์จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการไปตรวจสอบหาสารเร่งเนื้อแดงยาต้านจุลชีพตกค้าง ยาฆ่าแมลง สารบอแรก เชื้อเซโมเนล่า เชื้อแบคทีเรีย สารฟอร์มาลีน
สืบเนื่องตั้งแต่ปี 52 อะนะคะนโยบายของ จังหวัดราชบุรีเองมองถึงเรื่อง Food Safety อะนะคะก็เลยได้ให้งบประมาณมากับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดราชบุรีเพื่อมาจัดโครงการ <coughs> ร้านจำหน่ายเนื้อสัตว์สะอาดคือป้ายรับรองเขียงสะอาดนะคะเราก็เลยได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 52 นะคะจนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งพอหลังจากเราดำเนินการปี 52 แล้วก็เป็นนโยบายของกรมปศุสัตว์ที่ให้ทั่วประเทศดำเนินการ ในจังหวัดราชบุรีเอง เราก็เลยได้รับแรงสนับสนุนทั้งจากงบจังหวัดและก็งบกรมมาดำเนินการโครงการนี้ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะและในส่วนวิธีการตรวจหรือว่าการประเมินต่างๆเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างคะถึงจะได้รับป้ายรับรองตัวเนี้ยค่ะ
การประเมินโดยหลักง่ายๆเราก็จะมองจากว่าเนื้อสัตว์นี่จะต้องมาจากโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับ ใบอนุญาตฆ่าสัตว์นะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์ที่ ตรวจเราจะต้องไม่พบ เชื้อโรคปนเปื้อนหรือ สารตกค้างที่เป็นอันตรายกับ ผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ร้านจำหน่ายเนื้อสัตว์นี่จะต้องมีการจัดการร้านแบบถูกสุขลักษณะด้วย
ในราชบุรีมีกี่ที่แล้วคะที่ได้รับป้ายตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ราชบุรีมีทั้งหมดถึง 42 ร้านแล้วค่ะ มีทั้งในตลาดนัด
ค่ะ
ตลาดสด ตลาดชุมชน หรือร้านติดแอร์นะคะ ส่วนในจังหวัดในตลาดศรีเมืองเอง ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ถึง 15 ร้านค่ะ ที่ได้รับป้ายรับรอง
ค่ะ
ขณะที่คุณวีนาศรีสันพาง รองประธานกรรมการบริหารตลาดกลางผักและผลไม้ จังหวัดราชบุรีหรือตลาดศรีเมือง ได้กล่าวว่าทางตลาดได้ให้ความตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของความปลอดภัยในการบริโภคเป็นหลักนอกจากโครงการเขียงอนามัยเนื้อสัตว์ปลอดภัยแล้ว ยังได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐในลักษณะของการ MOU ดำเนินโครงการต่างๆด้านอาหารปลอดภัยจัดตั้งห้องปฏิบัติการตรวจสอบสารปนเปื้อนในผลผลิตสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์อาหาร สุ่มตรวจผลผลิตที่มาจำหน่ายในตลาดเป็นประจำทุกวัน เพิ่มมาตรฐานของตลาดจนได้รับการรับรองให้เป็นสุดยอดตลาดสะอาดอาหารปลอดภัยจากกรมอนามัยเมื่อปี 2556 ที่ผ่านมาโดยมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของตลาดศรีเมืองเพื่อให้เป็นตลาดกลางในการจัดส่งและส่งเสริมการค้าการผลิตอาหารที่มีคุณภาพปลอดจากสารพิษผู้บริโภคมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์โดยตระหนักถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยการสร้างระบบสินค้าที่มีคุณภาพให้ผู้ซื้อได้รับสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัยและราคาที่เป็นธรรมคุณวีนาศรีสันพางนะคะยังได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในอีก 1-2 วันข้างหน้านี้ทางตลาดศรีเมืองได้จัดจำหน่ายเนื้อสัตว์ไก่ไหว้เจ้าของไหว้ผลไม้หรือดอกไม้อีกทั้งยังเตรียมสถานที่จอดรถไว้สำหรับลูกค้าที่คาดว่าน่าจะออกมาจับจ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้กันอย่างคับคั่งด้วยค่ะ
ค่ะตลาดศรีเมืองของเรานะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ค้าเนื้อสัตว์นะคะประมาณ 15 เขียงนะคะที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ทางเราก็จะรณรงค์นะคะให้รู้จักแหล่งที่มาของเนื้อที่เอามาขายในปัจจุบันนะคะ แล้วก็รณรงค์เกี่ยวกับเรื่องความสะอาดนะคะ เราก็จะมีการตรวจสารต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะในส่วนของเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้นะคะในส่วนของตลาดเองเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของ การจำหน่ายสินค้ามากน้อยแค่ไหนคะ
ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ตลาดศรีเมืองของเรานะคะ ก็ได้เตรียม ของไว้เยอะแยะนะคะ มากแล้วก็เพียงพอสำหรับผู้บริโภคทุกท่านนะคะ จะเป็นของแห้งของคาวนะคะ ผักผลไม้เราเตรียมความพร้อมหมดนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเราที่เป็นอาคาร เราก็ได้ทุบแล้วก็ทำเป็นที่จอดรถนะคะ สะดวกสำหรับผู้มาจับจ่ายใช้สอยค่ะ
ก็คือว่ามีความพร้อม 100% นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปดูกันที่บรรยากาศวันจ่ายเครื่องไหว้เทศกาลตรุษจีนนะคะต้องบอกว่าปีนี้คึกคักเลยทีเดียวค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศวันจับจ่ายเครื่องไหว้ตรุษจีนในปีนี้นั้นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีต่างก็พากันตระเตรียมหมูเป็ดไก่ตลอดจนข้าวของเซ่นไหว้มาจำหน่ายให้กับลูกค้าอย่างเต็มที่แต่ก็จะไม่ทุ่มทุนทำของสดๆไว้ทั้งหมดแต่จะเตรียมไว้ทำเสริมหากของที่ทำไว้ไม่เพียงพอก็จะทยอยนำออกมาขายเพื่อป้องกันข้าวของเหลือนั่นเองค่ะเพราะต่างก็กลัวในเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองที่ยังไม่ปกติและข้าวของก็มีราคาแพงมากขึ้นขณะที่พ่อค้าแม่ค้าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าในปีนี้ข้าวของแพงขึ้นมากค่ะต้นทุนรับมาแพงขึ้นจะขายให้ลูกค้าแพงมากก็ไม่ได้นะคะต้องขายเอากำไรเพียงนิดหน่อยเพื่อให้ลูกค้านั้นได้ซื้อของได้ยิ่งถ้าเป็นลูกค้าขาประจำยิ่งต้องขายราคาเดิมเพื่อไม่ให้เสียลูกค้าขาประจำไปอีกทั้งสถานการณ์บ้านเมืองทำให้ไม่มั่นใจว่าจะมีผู้คนออกมาซื้อข้าวของมากหรือไม่ขณะที่แม่ค้าขายไก่สดรายหนึ่งนะคะได้กล่าวว่าราคาไก่ที่ร้านของตนเองนั้นก็ยังคงขายในราคาตามปกติค่ะไม่ได้มีการปรับขึ้นราคาแต่อย่างใดด้านคุณวินาศรีสันพางผู้บริหารตลาดศรีเมืองเปิดเผยค่ะว่าทางตลาดได้เตรียมวางแผนในเรื่องของที่จอดรถสำหรับลูกค้าที่มาจับจ่ายเพื่อความสะดวกรวดเร็วทั้งนี้คาดว่าจะมีลูกค้าเดินทางออกมาจับจ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้จำนวนมากค่ะ
ช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงในวันสองวันนี้นะคะ ทางตลาดศรีเมืองของเราก็เตรียมความพร้อมไว้นะคะ ทั้งของแห้งของสดนะคะ ผักผลไม้ทุกอย่างมีพร้อม แล้วก็มีเพียงพอสำหรับผู้บริโภคนะคะ ไม่ว่าจะมากจะน้อยที่จอดรถเราก็มีชั้น2ของตลาดศรีเมืองที่เดี๋ยวนี้เรามีบันไดเลื่อนแล้วนะคะ ทั้งเครื่องไหว้ด้วยนะคะ แล้วด้านหลังของอาคารค้าปลีกตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ เราขยายจากพื้นที่ ที่เราขาย 85 ไร่นะคะ เป็น 230 ไร่นะคะ แล้วก็ลงด้านหลังเราก็ขยับออกนะคะ เป็นที่จอดรถสำหรับผู้ที่มาซื้อสินค้าของตลาดศรีเมืองโดยเฉพาะเลยค่ะ
สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 4 จังหวัดราชบุรีนะคะแนะวิธีให้เลือกซื้อของเครื่องเซ่นไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนอย่างปลอดภัยค่ะ ดร.นายแพทย์อนุพงศ์สุจริตยากุลผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ 4 จังหวัดราชบุรีเปิดเผยว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนคนไทยเชื้อสายจีนมักมีการจับจ่ายซื้ออาหารสำหรับไหว้เจ้าหรือไปบริโภคเป็นจำนวนมากซึ่งหากไม่ระมัดระวังในการเลือกซื้ออาจได้อาหารที่ไม่มีคุณภาพตามมาตรฐานและเป็นอันตรายต่อการบริโภคได้ดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.
จึงแนะนำผู้บริโภคในการเลือกซื้ออาหารในช่วงเทศกาลตรุษจีนดังนี้ค่ะ กรณีอาหารสดนะคะ เช่นเนื้อสัตว์ต้องมีสภาพที่ปกติเนื้อแน่น มีสีที่สม่ำเสมอตามธรรมชาติ และปราศจากกลิ่นที่น่ารังเกียจ ซึ่งอย.ไม่อนุญาตให้ใช้สีในเนื้อสัตว์ทุกชนิด โดยเฉพาะในไก่ต้มที่นิยมนำไปเซ่นไหว้กรณีขนมต่างๆที่จะนำมาเซ่นไหว้นั้นควรเลือกขนมที่มีสีไม่ฉูดฉาด มีกลิ่น มีสี รสชาติที่ปกติ บรรจุอยู่ในภาชนะบรรจุที่สะอาด และไม่มีสีออกมาปนเปื้อนกับอาหารนั้นๆ กรณีผักและผลไม้ผู้บริโภคสามารถลดการตกค้างของสารกำจัดศัตรูพืชได้ ผู้ผลิตอาหารควรมีความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคด้วยนะคะ โดยการใช้สีผสมอาหารที่มีเลขสารระบบอาหาร และขอให้ใช้ปริมาณตามคำแนะนำบนสลาก หากใช้เกินปริมาณที่อย.กำหนดจะมีโทษตามกฎหมาย หากอย.สุ่มตรวจพบมีการใช้สีสังเคราะห์ในเนื้อสัตว์ทุกชนิด หรือหากขนมมีการใส่สีสังเคราะห์ในปริมาณที่สูงมากกว่าที่กฎหมายกำหนด จะมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท และหากพบสีอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพเช่นสีย้อมผ้า จัดเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับด้วย หากผู้บริโภคพบเห็นแหล่งผลิต หรือจำหน่ายอาหารที่ไม่มีคุณภาพ และเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย สามารถแจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วนอย. 1556 ค่ะ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรีนะคะ เตือนประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการป้องกันเหตุอัคคีภัยในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ค่ะ นางสาวกฤตยาเปรมปาโมทนะคะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรีกล่าวว่าเทศกาลตรุษจีนเป็นช่วงที่ชาวไทยเชื้อสายจีนจุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษและการเผากระดาษเงินกระดาษทองทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยจึงขอให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ก๊าซหุงต้มและเชื้อเพลิงประเภทอื่นประกอบอาหารปิดเตาแก๊สและวาล์วถังแก๊สทุกครั้งหลังใช้งานจุดธูปเทียนในภาชนะที่ทนไฟและให้ดับไฟให้สนิททุกครั้งหลังการใช้งานหรือก่อนออกจากบ้านเผากระดาษเงินกระดาษทองในภาชนะที่ทนไฟมีที่ปิดมิดชิดจะช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดเพลิงไหม้ได้ ขณะที่เทศกาลตรุษจีนนะคะเป็นช่วงที่ชาวไทยเชื้อสายจีนจัดงานเฉลิมฉลองมักมีการจุดพลุประทัดและดอกไม้ไฟซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายเพื่อความปลอดภัยไม่ควรจุดพลุประทัดหรือดอกไม้ไฟภายในบ้านเรือนหรือใกล้แนวสายไฟและวัตถุที่ติดไฟง่ายควรออกห่างจากบริเวณที่จุดประทัดในระยะไม่ต่ำกว่า10 เมตรไม่เข้าใกล้ประทัดที่จุดไฟแล้วกรณีที่ประทัดดับก่อนระเบิดห้ามจุดซ้ำในทันทีให้ทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีค่อยนำมาจุดใหม่อีกครั้งพร้อมดูแลมิให้บุตรหลานของท่านจุดประทัดเล่นเพราะจะทำให้ได้รับบาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้ค่ะ คลิกไปที่ www.hctv2u.com แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสาร เลขหนึ่งช่องทางที่ช่องทางของ Facebook นะคะ คลิกไปที่ www.facebook.com/hctvnews เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้ว ย้อนหลังได้เช่นกันค่ะ เช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบอร์ดแบนด์จำกัด หรือ HCTV ของเรานะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการ และรายละเอียดต่างๆได้เช่นเคยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032310262 หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะ ดิฉันกาญจนาสิมมาและฝ่ายข่าว HCTV ทุกคน ลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ